หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ปาดโตพี่น้อง อันนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้ากลางวันกับกลางคืนต่างกันเยอะเลยพี่น้อง เนี่ยรถจอดเง่าเงียบเลยครับ คุณ ข้างในกับคนบอกหลายครับ เอ้า นายก
ครับครับ
วันนี้
มาเราผู้สาวครับ
งานอะไร งานอะไรวันนี้
วันนี้สายช่วยมาเราผู้สาว
ขาเลาะใช่ไหม
งานบุญอ่าอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับญาติ
อ๋อ
ของแม่นพมาศครับ ไป ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการของงานวัด
ใหญ่ไหม
เนี่ยครับ
คนเยอะไหม
เพราะว่าจะเป็นไฟว่าจะเป็นร้านค้าร้านค้ามันเยอะกว่าร้านอยู่ในวัดอีกต่างหากครับพี่น้อง
อืม
มองจะรถจะเลือกถนนนี่เต็มหมดแล้วครับ
อืม
จวด
เนี่ยดูดิ
ไปไปพี่ดูพาเราเบิ้งร้านค้าร้านขาย
อืม
จวดครับเพราะว่าจะเป็นตำรวจเพราะว่าจะเป็นชปลหรือ
เยอะเยอะครับ เนี่ยเบิ้งพี่น้องกลางคืนกลางวันต่างกันเยอะ
โอ้ จวดจะดีครับ
นี่ครับ โอ้ไม่ค้าไม่ขาย ไม่ขายเยอะไหมครับวันนี้
โอ้เยอะเยอะกว่างานวัดอีกเลย
เยอะใช่ไหม
อ้อมเวทีเลยปกติแล้วจะเป็นสังกะสีล้อมแต่วันนี้เป็น
อืม
ร้านค้าล้อมแล้วนะ
<laughs> หลังการงานสร้าง
สุดยอด
เดี๋ยวดูไปค้าก่อนไหมค่อยวนไป เอาอะไรไปเสริมไหมล่ะ
ปิ้งนกไหม ปิ้งนกกันนะ
อะไรปีนก มีด้วยเหรอ
นี่
ไม่ขาดหลายไม่ขาดหลาย เอ้า เออรับไหม
บางเล่นนะบางเล่นนะบางเล่นแล้วครับ ไม่ข้างไม่ได้เบิ่งแล้ว
อืม คนเยอะแล้วคนเยอะแล้วพี่น้อง
ช่างไม้ไม่ได้มาบ่ได้บ่
เนี่ยแม่ค้าล้อมสังกะสีให้ <laughs> ดีเนาะแม่ค้าล้อมสังกะสีให้
ไม่ว่าเนี่ยปกติสิเป็นสังกะสี
เออเนี่ยดีดีดี
โอ้ สิ เอาโอเคโอ้ เดี๋ยวชิ้นไหนที่มันโอเคแล้วก็ เอาเลยลูกเวลาหน่อย ค่อยเคลียร์ทีละนิดไป ให้มันดังก่อน อ่ะกีตาร์มาเบียดมาแล้ว คีย์บอร์ดมาคีย์บอร์ดมาแล้ว อ่ะเป่ามา เป่ามาลูกเป่า เอาอาจารย์นักดนตรีพร้อมเลยนะครับตอนนี้เจ้าภาพรอด้านหลังเวทีแล้ว เอามาเอาหนึ่งผลงานเพลง รักและเคารพทุกท่าน นะครับตอนนี้ทาง คณะกรรมการท่านเจ้าภาพเปิ้นกับมารอที่ด้านหลังข้างเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเลยว่าขอเวลาอีกสักหนึ่งนาทีอ่าหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนที่
อะไรก็
นะครับลูกหลานจะเปิดม่านทำการแสดงก็จะให้ท่าน ประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงานขอบคุณเจ้าภาพหลักเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆก็สิมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบขอบคุณผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้เจ้าหน้าที่นะครับทุกท่านที่อำนวยความสะดวกในรอบค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่น้องชาวโนนงามทุกหลังคาเรือน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นตัวแทน ในการ ดูแลการขึ้นกล่าวเปิดงานในรอบค่ำคืนนี้นะครับ
คนหลายแล้วหลายแล้วพี่น้อง
ทดสอบเช็ค
โอ้อะทำไมโอ้ตกหลุม <laughs> หลุมกระปู
เอาหนึ่งผลงานเพลงนะครับหลังจากนั้นก็คงจะได้เวลาเปิดม่านทำการแสดงเลย
ทดสอบเช็ค อาจารย์เปิดไมค์ของพี่เต้หน่อยนะครับ ทดสอบ สัญญาณมาไหมครับ
เปิดแล้วนะครับ ช่างมองบนเวทีตอนนี้เลยช่างมอง
ด้านข้างรอบเป็นสังกะสีให้ครับ ไล่ไปจากนี้เลยครับปราปะปะปะโอ้ดปากทาง ระเงกระเงกระเงกรอบสังกะสีให้
เอาปล่อยสัญญาณไมค์มาทุกตัวเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ครบเลย backstage มาดูแลด้วย อ่ะปล่อยมาเลยครับตอนนี้หนึ่งผลงานเพลง
ครับ หลังจากจบผลงานเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เปิดงานนะครับโดยพิธีกรพิธีการนะครับ
เช็คเช็คเช็ค
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องค้างเบ้ายามทามทองอยากยาแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง สะพาย อีสาน ลายเที่ยวมา ก็จนหอ จอดบอนถึงเมืองบ้านเพ มาพ่อสาวแก้มเป็นเพื่อนใจสะเทือนพ่อหน้า ว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงาม บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงร้อยเวินบ่าวพี่ชายสิตายย้อน พี่น้องมาแล้วจับจองหาหมองนางได้พี่น้องเด้อ ให้หมอแก้ไขหัวสายตาของพี่น้องครับ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวด้วยใจเบิกบานคนพบสองวาน มาทานให้มาแม่กองมาเจอนวลน้องพูดจา ได้นอ หลงเธอใจอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กองเกี่ยวใจให้หลงแดนงามถิ่นเมืองสายน้ำสามเวลา อาลานำใจ เดินเช็ดตัวนะครับ อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยรับทำไมอีสานไทยฟังกันใจไอ้สั่นมาเดินนานรับสั่นลางเรียงรับมาเดินพูดไทยละกับเดินน้ำมองพี่น้องทั้งสองเขาจ้องมองตาพายาง ยาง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 ยกอ่างน้ำเขียวเราไปส่องก็ได้บ้านหลวงพ่อบ้านแหลมพอมาเจียงสนใจน้ำบ้านพอแต่บ้านหลวงพ่อสวงน้ำวัวหลวงที่ฮักกระดองลานเจ้าพ่อเออ น้องเอิญหัวใจอายนี่เป็นบุกอกจะหาไกลนักเมื่อแห่งขึ้นไปหลายคนก็หัวใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเขาก็หน้าเกลือยังใส หน้าเขาก็หน้าเกลือยังใสหนักใจ ของอายในท้อง วอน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 รักน้องกับพี่หลวงพ่อขึ้นบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามโลกที่จากกันขอให้อุปสรรคจากกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ก็หมดละพันบ้านกองเคยมองยามบ้านสวยสาวคนสวยไทยที่สานพานาหมายสวัสดิ์แต่อีน่าถึงจะทางไกลกันแสนเยินบอกไกลเกินทางที่ใจไม่มันกับอีสานอ้ายที่เป็นใหม่ผู้ครับหัวใจน้องนกผู้สาวแม่โกงคนโกงผู้โดนจึงโอมาหาน้อง มาหาน้อง เออ